วันนี้
พระพุทธศาสนา
แฟนคลับวันนี้พ่อแสบ
ทำบุญรวม
พาน้ำทิพย์มาร่วมบุญบวชนะครับ วัดป่านาคำน้อยเพิ่งบวชพระสิบเอ็ดรูป
เดี๋ยวหลวงพ่อ ไม่เพื่อนก็จะถวายศรัทธาถวายอะไรแยกแยก
พี่น้องเต็มศาลานะครับ จะถ่ายได้บ่โดนเด้อเพิ่น
ครับ
นะครับ
นี่นี่จะรวมของของพระองค์นี้ใช่ไหมครับ
อนุโมทนาบุญเด้อครับแฟนคลับทุกคน แสบไปขี้รังขี้ดื้อ
อ่ารวมเอาไม่เป็นไรเท่าไหร่ก็ได้ รวมเลยครับ ขาย
บรรยากาศอยู่ในป่านะครับ
สามหมื่นสี่พันบาทใช่ไหมครับ
ที่บืนกระตับกระตับจะลงครับ
เพิ่มมาอีกเลย สามหมื่นสี่พัน
ทางขึ้นนะครับ
แก้ตัวเลข
พี่น้องหลาย นี่ครับบริเวณทางเข้าวัด ตุ๊จ้าเลยทิพย์สวัสดีค่ะ
นางอัชระวัฒนธรรม
ที่มาโมทนาบุญบวชเด้อครับเมื่อนี้มีพระบวชวัด
สองหมื่นเออสี่หมื่นสี่พันแปดร้อย
ป่านาคำน้อยสิบรูป นะครับ
อ่ะ
ข้างบนบ่แสบบ่สามารถทานได้โดนนะครับเพิ่นห้ามนะครับ
รับไว้นะครับ
บรรยากาศภายในวัดนะครับเล็กๆน้อยๆมีโรงทานนะครับคนบวชนะครับ น้ำทิพย์ น้ำทิพย์ยิ้มช่วยหน่อยลูกยิ้มช่วย อ่ะมาดีจ้าก่อนดีจ้าก่อน หันมาทางนี้สิสวัสดีค่ะมาทางนี้ก่อน ทิพย์จ๋า สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าก่อน ค่ะ บรรยากาศทางใต้ศาลานะครับข้างบนทำพิธีบวชอยู่นะครับ ญาติโยมนะครับ จากจังหวัดต่างๆทั่วไปอีสานนะครับแล้วก็ทั่วกรุงเทพก็มีนะครับ
นาคทัชนัน
ใครที่มาบวชกับหลวงพ่อก็ต้อง
สกลทวีพุ่มโรจน์ สองหมื่นเนาะ
มาแจ้งความจำ
อ่ารับไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมเอาไปหย่อนลงนะ
ความประสงค์ไว้ก่อนนะครับ อันนี้ข้างบนก็สิทำพิธีบวชอยู่นะครับ สักครู่ก็จะเริ่มแล้ว น้ำทิพย์ขี้ดื้อแห้งเราได้พามาไกล
นาคณัฐพงษ์รัก
ทิพย์ทิพย์
ชินลาเนาะ สามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเนาะอ่าผมรับไปแล้วครับ
นั่งลงนั่งลงนั่งลงนะอยู่วัดนะลูกห้ามดื้อ อยู่วัดห้ามดื้อ ถ้าเป็นวันหยุดพ่อแสบก็เลยพาครอบครัวมา ทำบุญเลยนะครับ
นาคขจรศักดิ์
ตามโอกาสนะครับ
สายวงศา สองหมื่นหนึ่งพัน
ทิเบย ทิเบย ขี้ดื้อไงนะครับติดพอ อายุกับแม่ก็บ่อยู่
เสร็จแล้วลูกหลานคณะสัตยาญาติโยมที่นี่
บรรยากาศตอนนี้ถึงมาฟืนถวายนะครับทำพิธีข้างบนนะครับ
พร้อมแล้วนะ คือที่โฆษกได้พูดเมื่อกี้นี้ว่า
กำลังจะเริ่ม